ครับพิธีวางศิลาฤกษ์วัดราชสามัคคี
โชคมงคลเลขสวย พี่น้องรางวัลที่หนึ่งรอท่านอยู่หลายท่านอยากเจอพระอาจารย์นะครับเดี๋ยวมีเวลาท่านพระอาจารย์ก็จะเจิ
แล้วก็รอ พระประธาน หลวงพ่อพระไสย ทำพิธีเสร็จเรียบร้อยครับ
มแผ่นทองให้อีกนะครับเดี๋ยวผู้5 นัด 5,000 นัดเตรียมเลยนะครับ เตรียมเลยนะครับ
ครับครับ
เพลงลำสามเพลง
ฮะ
ลำดับต่อไปนี้นางฟ้านางสวรรค์เชิญครับ
ไปรอกันอยู่กับยาไหมเดี๋ยวพอไปหลับไปรอกับยาไหม
เชิญครับ
แล้ว
มาเลยครับนางฟ้านางสวรรค์ที่มาจากชลบุรีสมุทรปราการนะครับกรุงเทพนะครับตลอดทั้งพี่น้องชุมชนอำเภอแคนดงครับ
ในพิธีการหล่อพระครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างวันนี้เป็นวันที่เรามี
เตาพร้อมแล้ว ทาน
ความสุขและความสำเร็จนางฟ้านางสวรรค์เชิญครับเชิญครับ
หล่อทองเหลือง
เพลงสามเพลงนะครับ
ไปเพิ่นให้อันนั้นไป
แล้วก็ผู้5,000 นัด
โอ้เขาเลิกแล้ว
นะครับเตรียมเลยนะครับ
นี่ไปใส่
เปิดเลยครับเปิดเลยพระอาจารย์อนุญาตแล้วนะครับเปิดเลยครับ
เดินเข้าไปข้างใน
ครับขออนุญาตกำลังผู้ชายมาช่วยปรับสถานที่ด้านในประรำพิธี ตอนนี้เลยนะครับเราจะเตรียมพิธีในช่วงบ่าย
นี่เป็น
เตรียมรับท่านประธานในพิธี
เครื่องบวงสรวง
นะครับ ขออนุญาตได้มาช่วย
เอาใช่ตะปาด
อ๋อ
เราพูดอย่าพึ่งนะครับอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ตอนเททอง ให้จุดพูด5,000 นัด เอาเสถียรตามมือก็เริ่มได้นะครับ อาจารย์เสถียรตามมือนะครับเอาสามเพลงเชิญครับนางฟ้านางสวรรค์ถ้าอยากถูกหวย
เดี๋ยวพาเข้าไปดู บวงสรวงข้างในครับ
ถ้าอยากรวยวันนี้เชิญครับ อาจารย์อนุญาตแล้วนะครับ7 วันท่านอยู่ตรงนี้พี่น้องไหลมาด้วยศรัทธาบารมีการทำบุญทำกุศลจากพระอาจารย์ที่ก่อตั้งให้เราได้เห็นภาพประจักษ์แก่สายตาและก็บุญหนุนนำเรา
ครับสวัสดีครับ
วันนี้พี่น้องขอให้รวยขอให้สวยขอให้เฮงนะครับนางฟ้านางสวรรค์เอาเชิญครับเชิญครับ เอาพี่น้องมาจากชลบุรีมา เอาพี่น้องชาวกระจงมาครับ พ่อเอานางฟ้านางสวรรค์ เร็ว ก่อนเลย เราจะได้ถูกหวยด้วยกันแล้วก็มีโชคด้วยกันครับตอนนี้ เอาก่อน ไอ้บอกก่อนคนนั้นบ่ถึงหวยมันเอาก่อนเร็วๆเหลืออีกสองเพลงแล้ว เราจะได้ไปเจิม หน้าทองด้วยกันแล้วก็พระเดชพระคุณเจ้าก็ได้ฉันภัตตาหารเพลนะครับแล้วก็ทำบุญทั้งวันนะครับวันนี้ทำบุญทั้งวัน เวียนนะครับผมว่า ได้ครับเวียน ครับได้เอาเวียนนะครับเวียนซ้ายนะครับใช่ไหมเอาเวียนเลยครับมาโอ้นางฟ้านางสวรรค์เยอะมากครับ เชิญเอากลุ่มแม่บ้าน กาชาติของชาวอำเภอแคนดงด้วยนะครับพี่น้องญาติธรรมทุกท่านเลยนะครับ มาพระอาจารย์เวียนดูแล้วครับพระอาจารย์นั่งดูแล้ว นางฟ้านางสวรรค์อยู่เบื้องบนแล้วหวยวันนี้ออกรางวัลที่หนึ่งชาวอำเภอแคนดงครับ ยาวยาวเลยครับเป็นระวงยาวเลยครับยาวเลยครับตามรอบ ตามรอบเวียนซ้ายนะครับ ยาวเลยครับยาวเลยครับนี่ก็คือพิธีที่ดีที่สุดครับขอบคุณมากครับ เดี๋ยวช่วง 5 นาฬิกานะครับเราจะได้เททองนะครับทำบุญ ไปทั้งวันแล้วก็ช่วง 15 นาฬิกา จะได้เททองร่วมกันนะครับพระอาจารย์ก็จะอยู่นี้ตลอดวันนะครับแล้วก็พาพี่น้องทำบุญแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือจะได้เจิมมงคลชีวิตก็คือเจิมหน้าทองที่พี่น้องต้องการมากที่สุดเอางามหลายบัดงามหลายเอาเลย โอ้ยนางป่านางสวรรค์จะมาการเข้ามาเลย ครับสุดยอดสุดยอด บุญเราเกิดแล้วชีวิตเราเปลี่ยนแล้ว นะครับโชคลาภมาแล้ว
ครับเป็น
สุขกายสบายใจแล้วครับ
วางศิลาฤกษ์
ขอให้เฮงๆรวยๆสวยๆตลอดไปนะครับ100 บาทของท่านนะครับที่บูชา ดอกไม้ธูปเทียน มีความหมายสำหรับชีวิตท่านแน่นอนครับได้ก่อสร้างพระบรมพระพุทธศาสนาเจดีย์ พระธาตุหลวงปู่เปียด้วยกันเจดีย์พระธาตุของอำเภอแคนดงด้วยกันเจดีย์พระธาตุของชาวไทยพุทธศาสนิกชนด้วยกันทุกท่านเลยนะครับ เอาก่อน
ครับ
สองเพลงต่อไป